ดีสมาชิกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้แอดจะวางฮานอยให้นะคะ ทั้งสามฮานอยเลยนะ
แต่ได้ข่าวว่าที่นี่มีสัตว์เยอะแยะมากมายหลายประเภท อันนี้คือบ้านส่วนตัว มีสัตว์กี่ตัว
เดี๋ยววันนี้จะวางทั้งสามฮานอยนะคะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดา แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะคะ สองตัว แล้วก็คู่เจาะเช่นเคยค่ะ
เท่าที่เชียร์ดูประเมินเบื้องต้นเนี่ย เวลาน่าจะใช้ประมาณสองวันนะคะนี่
สำหรับสมาชิกท่านใดค่ะสนใจที่จะซื้อสูตรหวยไว้ใช้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรหวยรัฐบาลหวยลาว หวยหุ้นไทยหวยหุ้นนอกนะคะ หวยยี่กีนะคะ ยี่กีมีทั้งหมดเจ็ดเว็บด้วยกันนะคะ เว็บหวยห้องสีฟ้า เว็บเจนห้องส้ม เว็บมาวินนะคะ เว็บรวย แล้วก็เว็บโชคนะคะ สามารถทักแอดมาได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ สามารถทักแอดมาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ มี ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับช่องของแอดนะคะ สมาชิกท่านใดค่ะ ชื่นชอบในการเล่นฮานอยนะคะ เดี๋ยวแอดจะวางให้ค่ะ ทั้งสามฮานอยเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ สำหรับสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฮานอยพิเศษค่ะ ฮานอยพิเศษเด่น สี่ศูนย์ ค่ะ
ต่อหนึ่งตัว แหมเดี๋ยวก่อนพอบอกราคานี่หน้าเขาแลบเลยนะ หน้าแบบว่าดูขึ้นมาเลยนะ ตัวนี้มีชื่อไหมคะ
สำหรับฮานอยพิเศษค่ะ เด่นวิ่งรูดสี่กับศูนย์นะคะ ตัวเจาะสองตัวมี สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เก้า นะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์ห้า ค่ะ สำหรับฮานอยพิเศษจะออกตอนห้าโมงครึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นฮานอยธรรมดานะคะ จะออกตอนหกโมงครึ่งนะคะ สำหรับฮานอยออกทุกวันนะ สมาชิกท่านใดมีเว็บที่แทงอยู่แล้วก็สามารถเอาไปซื้อได้นะคะ เอาไว้เป็นแนวทางในการเล่นนะ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะ ยังสนใจที่จะซื้อสูตรหวยฮานอยนะคะ สามารถทักแอดมาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ มี ไอ ดี เดียวเท่านั้นนะคะ ต่อไปฮานอยพิเศษค่ะ เออฮานอยธรรมดานะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยแล้วกันเนาะ แชร์ตามกลุ่มหวยก็ได้นะคะ สำหรับฮานอยพิเศษค่ะ เด่นวิ่งรูดสี่กับศูนย์ค่ะ สองตัวมี สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์ห้า ค่ะ ต่อไปฮานอยธรรมดาค่ะ ฮานอยธรรมดา แอดคิดตามสูตรที่ขายนะคะ จะมีทั้งสูตรเก่าและสูตรใหม่นะคะ แต่ตอนนี้แอดใช้สูตรเดียวตายตัวสามารถคำนวณได้ทั้งสามฮานอยเลยนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ว่าสมาชิกท่านใดสนใจซื้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเล่นฮานอยในแต่ละวันได้นะคะ มีเข้าแน่นอนนะ ซื้อไปลองย้อนทำดูได้เลยนะคะ เด่นวิ่งรูดค่ะสำหรับฮานอยธรรมดานะคะ แปดกับหนึ่งค่ะ
อืม อะไรอ่ะกินอะไรเอ่ย
สำหรับฮานอยธรรมดาค่ะ เด่นวิ่งรูดแปดกับหนึ่งนะคะ สองตัว แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า แปดสี่ แปดสาม ค่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งหกนะคะ สมาชิกท่านใดที่ชอบในการเล่นฮานอยนะคะ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางสำหรับเย็นนี้ได้เลยนะ ต่อไปฮานอยเอ่อ วี ไอ พี ค่ะ ฮานอย วี ไอ พี จะออกตอนหกโมง เอ่อ หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะสำหรับฮานอย วี ไอ พี นะคะ วันนี้แอดวางให้ทั้งสามฮานอยเลยนะคะ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะสนใจซื้อสูตรฮานอยเอาไว้ใช้เองสามารถทักแอดมาได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะคะ ถ้าจำไม่ได้แอดเขียนไว้ที่หัวมุมกระดาษที่ต้นคลิปนะคะ สามารถย้อนดูได้เลยนะ
เมียนายเป็นคอนโดอยู่ในบ้านเหมือนกัน
ฮานอยพิเศษค่ะ เด่นวิ่งรูดสี่กับศูนย์ค่ะ สองตัว สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก นะคะ ส่วนฮานอยธรรมดาค่ะ เด่นวิ่งรูดแปดกับหนึ่งค่ะ แปดเจ็ด แปดหก แปดห้า แปดสี่ แปดสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด และก็หนึ่งหกค่ะ
อ๋อแต่
ต่อไปฮานอยสุดท้ายฮานอย วี ไอ พี นะคะ
อ๋อแล้วแล้วราคาก็จะต่างกันจากตรงนั้นนะคะที่เราดูกัน ก็ประมาณเท่าตัว
สำหรับฮานอย วี ไอ พี นะคะ ของตัวหนังสือขึ้นไปบนภูเขาเลยนะ ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ อันนี้แอดคิดตามสูตร เป็นสูตรเดียวตายตัวนะคะ ซึ่งสามารถใช้คำนวณได้ทั้งสามฮานอยนะ สมาชิกท่านใดซื้อ สนใจซื้อสูตรเอาไว้ใช้เอง สูตรของแอดสามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะ แต่มีเข้ามีหลุดนะ ไม่ได้เข้าทุกงวดยิงยาวขนาดนั้น อาจจะเข้าสามงวดติดหลุด หนึ่งถึงสอง งวด แล้วก็กลับมาเข้าอีกนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้ในแต่ละวันนะ สมาชิกสนใจซื้อสูตรก็ทักแอดมาได้ค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม นะจ๊ะ ฮานอย วี ไอ พี วันนี้ค่ะ ออกตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางในการเล่นสำหรับวันนี้นะคะ เด่นวิ่งลูดห้ากับสองค่ะ เด่นวิ่งลูดห้ากับสองนะคะ
แต่ว่าภารกิจของเชียร์วันนี้อันนี้ว่าแบบค่อยๆพีคขึ้นเรื่อยๆนะตัวนั้นเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวเลยใหญ่กว่านี้เป็นสัตว์สายเผือกเหมือนกัน หมายถึงสัตว์เนาะไม่ได้หมายถึงเชียร์เนาะ
สำหรับฮานอย วี ไอ พี วันนี้นะคะ เด่นวิ่งรูด ห้า กับ สอง ค่ะ ตัวเจาะ สอง ตัว ห้า สี่ ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะคะ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง แปด แล้วก็ สอง เจ็ด ค่ะ สมาชิกท่านใดค่ะชื่นชอบการเล่นฮานอยนะคะ เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะสำหรับเย็นนี้เนาะ ส่วนสมาชิกท่านใดค่ะสนใจที่จะซื้อสูตรหวยนะคะ เอาไว้ใช้เอง ไม่ว่าจะเป็นสูตรหวยรัฐบาลหวยลาวหวยหุ้นไทยหวยหุ้นนอกหวยยี่กีค่ะ ยี่กีมีทั้งหมดเจ็ดเว็บนะคะ มีลอตโต้ วี ไอ พี เว็บหวยห้องสีฟ้าเว็บเจ็ดห้องส้ม เว็บมาวิน เว็บรวย แล้วก็เว็บโชคนะคะ สมาชิกต้องดูทางในการเล่นเองนะสำหรับยี่กี แอดขายเป็นเว็บต่อเว็บนะคะ แต่ละเว็บจะได้ทั้งหมดห้าสูตรเป็นสูตรสองตัวใช้รูดสิบเก้าประตูบนล่างและวิธีการไล่เจาะ ไม่มีปักไม่มีวินไม่มีพิกัดนะคะไม่ต้องถามนะคะอันนี้ สูตรรัสเซียอังกฤษเยอรมันนะคะนิเคอิหุ้นไทย ดาวโจนส์นะคะมีทั้งดาวโจนส์ธรรมดาดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ไต้หวันเกาหลีสิงคโปร์นะคะ ฮานอยมีสามฮานอยค่ะมาเลนะคะออมสินธกส ลาวนะคะมีหมดทุกหวยเลยนะคะสามารถทักแอดมาได้ค่ะที่ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสามนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวแอดไล่อีกหนึ่งรอบนะคะก่อนจบไลฟ์สดค่ะสำหรับฮานอย วี ไอ พี เอ่อพิเศษเด่นวิ่งรูดสี่กับศูนย์ค่ะฮานอยธรรมดาแปดกับหนึ่งนะคะ อ่าตัวเจาะดูเอานะ อ่าฮานอย วี ไอ พี ค่ะห้ากับสองนะคะ อ่าห้ากับสองค่ะ ตัวเจาะห้าอ่า วี ไอ พี นะคะห้าสี่ห้าสามห้าสองห้าหนึ่งห้าศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์สองเก้าสองแปดแล้วก็สองเจ็ดนะคะแอดไม่ได้วางให้ทุกวันนะคะสะดวกวันไหนแอดก็จะวางให้นะสมาชิกท่านใดสนใจซื้อสูตรทักมาที่นี่ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ตัวนี้นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ วาย ห้าเก้าสามสาม สูตรของแอดอาจจะมีเข้ามีหลุดแต่สามารถใช้ได้ตลอดชีพนะคะซื้อเพียงครั้งเดียวจ่ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะถ้าใครต้องการรับก็พิมพ์ว่ารับ ใครไม่ต้องการรับก็พิมพ์ว่าไม่รับไปเลยนะคะ
คุณติดต่อพี่ก้อนที่ทางไหนได้บ้างคะ
โอเคค่ะยังไงขอให้เย็นนี้สมาชิกทุกท่านรวยๆกับฮานอยนะคะแอดขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะถ้าชื่นชอบกดติดตามนะคะที่ช่องยีกี Sumalee นะคะ อ่าแล้วเลื่อนดูตามวิดีโอต่างๆได้เลยส่วนใหญ่แอดจะไลฟ์สดในการวางแนวทางหวยต่างๆนะ ถ้าหลุดวันนี้ต้องขออภัยสมาชิกที่ติดตามแอดด้วยนะคะยังไงขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ